สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตอนนี้ก็ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีโดยประมาณนะครับ มาพบกับการวิเคราะห์และสรุปลักษณะอากาศประจำวันจากผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนะครับ วันนี้ก็ให้บริการอยู่ที่ อาคาร ห้าสิบ ปีอุตุนิยมวิทยานะฮะชั้น แปด เหมือนเดิมนะครับก็ ออกกำลังกายกันแล้วก็มาฟังนะครับ การวิเคราะห์ลักษณะอากาศนะฮะวันนี้ก็มาให้เหมือนเดิมปกตินะครับ อาจจะค่ำนิดนึงนะครับ ก็มีคนเข้ามาแล้ว ประมาณครึ่งร้อยนะครับ โดยประมาณนะฮะเราเราเพิ่งสตรีมมิ่งได้สองนาทีเพราะรอการ run โมเดลนะครับนะครับถ้าโมเดลมันสำเร็จเราก็เออมี Product หรือมีผลลัพธ์ในการคำนวณในการพยากรณ์ในการวิเคราะห์ลักษณะอากาศอะไรแบบนี้นะครับ หลายพื้นที่ก็ มีการไปช่วยเหลือคนที่ ได้รับ เขาเรียกว่าประสบอุทกภัยที่จังหวัดน่านเนื่องจากการเคลื่อนที่เข้ามาของพายุ คือเป็นลักษณะหย่อมความกดอากาศต่ำ ก็คือทำให้คนในพื้นที่เนี่ยมีความอุ่นใจเพราะว่ามี คนต่างถิ่นนะฮะก็มีเพื่อนผมเนี่ยก็มีพลอากาศตรีชัยสมนะท่านก็ส่งข่าวมาบอกว่าท่านก็ บินไปนะฮะเพื่อจะ แจกข้าวของกับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดน่านนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่เห็นในภาพนี้ก็จะมีอุบลนะฮะมีคุณเฉลียวมีคุณสาครคุณสวัสดิ์คุณกุ้ยเจ๋งคุณคนเดินดินคุณโตยโมติมนะครับ คุณแดงแดงคุณเบาสอนนะครับ อาจารย์ประเชิญนะครับอาจารย์ประเชิญด้วยนะครับ อันนี้ก็มีหลายๆท่านเลยเริ่มเข้ามาแล้วก็ อัตราการเข้าชมก็เป็นกราฟเส้นเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็มีกิจกรรมนะฮะในการ ไปที่กระทรวงนะครับ เพื่อที่จะร่วม นะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็รันโมเดลนะฮะวันนี้ที่กระทรวงก็มีรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ท่านปลัดอะไรพวกนี้ก็มา เพื่อจะ เพื่อจะร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและก็พลังของแผ่นดินนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับแล้วก็มีการ ถวายพระพรชัยมงคลนะครับในหลวงของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ไปที่ตึกใหม่นะฮะอาคารศูนย์ ราชการนะฮะจริงๆก็จะเป็นอาคารกระทรวงดิจิทัลนะฮะอยู่ในศูนย์ราชการนะแต่เป็นอาคารใหม่ซึ่งเปิดใหม่สดๆเลยนะครับ ก็ ไปชมอาคารใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราทำกันทุกปีอยู่แล้วนะครับ อาจารย์ทศพลก็บอกว่ารอฟังข้อมูลอยู่ครับนะได้เลยครับรอเข้ามานะตอนนี้ก็ร้อยกว่าแล้วนะครับมีใช้เวลาแค่ห้านาทีเองงั้นเราไปกันเลยนะครับเพราะตอนนี้มันทุ่มเกือบสองทุ่มมีหกนาทีสองทุ่มนะครับ ก็ยังให้ความรู้กันเหมือนเดิมบอกแล้วนะครับเราจริงใจนะฮะไม่จริงโจ้แน่นอนนะ ต่อมาเป็นภาพเมฆดาวเทียมก่อนนะครับภาพเมฆดาวเทียมอันนี้ก็คือนี่นะครับจะเห็นว่านี่คือประเทศไทยที่มีฝนน้อยเนื่องจากว่าในอ่าวเบงกอลเนี่ยมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็ดึงความชื้นไป ส่วนในทะเลจีนใต้ตอนบนหรือว่าทางเนี้ยทางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนบนก็มีหย่อมโลที่พัฒนาเป็นพายุก็ทำให้ ความชื้นก็ดีหรือระบบลมพัดแรงเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านเราเราก็เลยมีฝนเพียง ปานกลางนะฮะอาจจะมีหนักบ้างเซลล์ของเมฆก่อตัวทางตั้งตรงนี้ตรงนี้แล้วก็หนักๆนี่จะอยู่ในเขมรอะไรเงี้ยในกัมพูชานะครับ ทีนี้มาดูลักษณะแผนที่นะครับก็คือจะเห็นภาพนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือลักษณะของแผนที่ ที่เป็นภาพเมฆแล้วก็มีเป็นแผนที่ความกดอากาศ นี่คือหย่อมโลกำลังแรงนะครับมีความกดอากาศต่ำถึง เก้าร้อยเก้าสิบสอง เหมือนพายุบก depression หรือว่าโซนร้อนได้เลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่บนแผ่นดิน ลมก็ไปเลี้ยงเขาก็ไม่วิ่งมาแล้วเทือกเขาตะนาวศรีกับถนนธงชัยก็ทำงานทำให้ความชื้นที่สาดเข้ามาเนี่ยมีไม่เยอะเพราะความแรงของลมเนี่ยเข้าไปอยู่ในหย่อมโลตัวนี้ แล้วก็ยังมีหย่อมโลตัวนี้ซึ่งพัฒนาเป็นพายุนะครับแล้วก็มีหย่อมโลอีกตัวที่อยู่ในแปซิฟิกเนี่ยแนวร่องอันนี้ก็เรียกว่าการเรียงตัวของมันก็เป็นร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมนั่นเอง ซึ่งมันมีตัวหย่อมโลหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยอยู่ไม่ได้ประเทศไทยอยู่ซ้ายทีขวาสองทีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แย่งความชื้นเราอาจจะยังมีความชื้นอยู่แต่ว่า มีน้อยลงฝนก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับแต่บางพื้นที่ที่มีลมเฉือนแล้วก็ความชื้นสมบูรณ์แบบก็อาจจะมีฝนอย่างเช่นภาคเหนือด้านตะวันตกเนี่ยก็มีฝนอยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็ในตะเข็บไทยกัมพูชาก็มีฝนบ้างตรงนี้นะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวเราไปดูแผนที่อากาศเลยเริ่มจากแผนที่ความกดอากาศคือภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นลักษณะของ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด สองวันสี่สิบแปดชั่วโมงความร่องความกดอากาศต่ำก็พเยอะพยาบหรือมันขยับขึ้น เนื่องจากว่าไดนามิกหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของพลังของพายุเนี่ยหรือหย่อมโลเนี่ยมันขยับขึ้นด้านบนมันก็ดึงให้ร่องขึ้นก็ทำให้ฝนบ้านเราเนี่ยซาลงไปเพราะกระแสลมพัดแรงที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยก็มีน้อยลงในบางช่วงในช่วงนี้นะครับเพราะว่าความแรงของลมไปอยู่กับตัวพายุตัวซ้ายเอ๊ะขวามือขวามือมีสองด้านซ้ายมือก็มีด้านหนึ่งตรงไทยก็แทบจะแบบน้อยลงนะครับแต่ว่าไม่นานเดี๋ยวมันก็ดีดกลับลงมานะครับ ทีนี้มาดูว่าในช่วงนี้ลมพัดอย่างไร ก็จะเห็นว่าลมที่พัดเนี่ยก็ยังปกคลุมบ้านเราอยู่ แต่ว่ามีกำลังอ่อนกว่าตรงอื่น คือมันมันก็พัดแรงกันระดับหนึ่งนะฮะ แต่เทียบเทียบกับที่อื่นที่มีพายุอย่างเช่น ตรงอ่าวเบงกอลเนี่ยใช่ไหมฮะแรงกว่า หรือว่าตรงฟิลิปปินส์เนี่ยแรงกว่า หรือว่าตรงแปซิฟิกแรงกว่า บ้านเราเนี่ยถึงว่าเป็นลักษณะปานกลางก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งความชื้นก็จะถูกแย่งมาทางซ้าย ทางขวาสองตัว ทางซ้ายตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ทีนี้ถ้ามาดูระดมลมระดับฐานเมฆนะฮะ ก็จะเห็นลักษณะของการปกคลุมนะ ก็พอจะมีเมฆชั้นกลางได้นะ เพราะว่านี่คือลมเฉือนที่เป็นลมมรสุมนะฮะ ที่พัดปกคลุมไปหาหย่อมโลตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อะไรเงี้ย ว่าเราก็มีเทือกเขาบล็อกกระแสความชื้น กระแสลมที่มีความชื้นนะฮะ ก็ทำให้มีฝนตกไม่เท่าไหร่นะครับ คือติดภูเขานะครับ ต่อมามาดูลมระดับ ห้าร้อย เราก็ยังเห็นว่าลมพัดแรงเนี่ยยังมีมาบ้าง แต่ก็เป็นระยะระยะนะครับ เป็นรูปคลื่นเห็นไหมฮะ การพัดของเขาเหมือนคลื่น ก็คือตรงนี้เป็นสันคลื่นตรงภาคเหนือบ้านเรา แล้วก็ท้องคลื่นอยู่ในทะเลจีนใต้อะไรเงี้ย นี่เป็นคลื่นลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเราประเมินสถานการณ์เป็นการยกตัวจมตัวเราจะใช้ค่าที่เรียกว่า relative vorticity นะครับ ก็คือจะเห็นลักษณะของค่าบวกขวามือเลย ดังนั้นเมื่อเราให้มันเคลื่อนที่จะเห็นว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักนี่อยู่ในอ่าวเบงกอล อยู่ในเมียนมา อยู่ในลาว อยู่ในเวียดนาม ตะเข็บเวียดนามลาว ทะเลจีนใต้ รวมทั้งแปซิฟิก เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการยกตัวสูง เนื่องจากว่ามีก้นหอยการหมุนวนของอากาศแบบทวนเข็มนาฬิกาในตำแหน่งของพายุพอดี ส่วนบ้านเราเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็ทำให้มีเมฆครึ้มๆไม่ถึงกับไม่มีฝนเลยนะ อาจจะมีเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นบางพื้นที่ เพราะว่ากระแสลมพัดแรงเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงบ้านเราอยู่ที่อื่น ทำให้การยกตัวพอมีบ้าง แต่ไม่ไม่รุนแรง แล้วก็ไม่ทำให้เกิดฝนเยอะ พอจะมีฝน แต่ก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการพยากรณ์ สิบ วันเลยนะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้นะฮะ เริ่มจากตัวนี้เลยก็คือซ้ายมือเป็นลมระดับ ห้าพันห้าร้อย เมตร ซึ่งเราจะดูรูปแบบของเขา ถ้าหมุนทวนเข็มหรือว่าลู่เข้าหากันแรงๆอย่างเขียวๆเงี้ยก็จะมีเมฆมีฝน ซึ่งมันจะเป็นแสดงถึงพื้นที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ หรือว่าถ้ามันเคลื่อนที่เหมือนคลื่นอย่างเงี้ยเราก็จะดูลักษณะของเราเรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะฮะลักษณะที่เป็นการหมุนวนในทิศทางทวนเข็มอย่างเงี้ยก็เกิดเมฆมีฝน ถ้าหมุนแบบจมตัวอย่างนี้ก็จะไร้ฝนตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ถ้ายกหน้าอีกทีก็คือด้านนี้หมุนเหมือนทวนเข็มก็จะมีฝนในทะเลจีนใต้อย่างนี้นะฮะ นี่คือหลักการเชิงกายภาพของระบบลมที่พัดที่ระดับ ห้าพันห้าร้อย เมตร ซึ่งเราสามารถที่จะชี้ชัดว่าพื้นที่ไหนควรจะมีฝนหนักฝนเบาอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในอันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ในช่วงประมาณสักบ่ายๆนะฮะ ลักษณะฝนก็อยู่ทางภาคเหนือเล็กน้อยถึงปานกลาง นอกนั้นก็จะแทบจะไม่มี เพราะว่าโดนแย่งความชื้นจากไปทางขวาที่มีพายุเกิดในตรงฟิลิปปินส์หรือว่าตรงแปซิฟิก ส่วนทางซ้ายก็โดนแย่งไปอยู่ที่อ่าวเบงกอลนะครับ ทุ่มหนึ่งคืนนี้ก็จะมีฝนในภาคเหนือเป็นแบบปานกลางมีหนักบางแห่งภาคกลางตอนบนก็มีแบบปานกลางอีสานตอนล่างหรืออีสานที่ติดกับกัมพูชาก็มีปานกลางมีหนักในในเมียนมามากเอ้ยในในในกัมพูชามากกว่านะครับตะเข็บไทยลาวก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบหกก็จะเห็นว่าฝนอยู่ในตะเข็บไทยลาวเป็นลักษณะฝนปานกลางมีหนักบางแห่งภาคเหนือก็ฝนเล็กน้อยนอกนั้นก็แทบจะไม่มีฝนนะครับ วันที่ยี่สิบหกตอนค่ำไอ้ตอนเจ็ดโมงเช้าขออภัยนะฮะก็จะมีฝนตรงตะเข็บไทยเมียนมาตรงนี้ แล้วก็ตะเข็บไทยลาวโดยเฉพาะทางลาวใต้ที่ติดกับทางกัมพูชา นะครับก็จะมีฝนดีหน่อยนะ ส่วนบ่ายโมงของที่ยี่สิบหกกรกฎาคมก็จะมีฝนทางกัมพูชารอยต่อลาวใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะฮะ ส่วนภาคตะวันออกก็เป็นฝนปานกลางมีหนักบางแห่งส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ลมพัดเบานะจะเห็นว่าลมไม่มีมากนะก็จะมีแค่เมฆครึ้มๆมีฝนเล็กน้อยนะครับ ต่อมาลักษณะของเอ่อพื้นที่ฝนตกของวันที่ยี่สิบหกตอนค่ำก็จะมีตะเข็บไทยเมียนมาตะเข็บไทยลาวภาคตะวันออกภาคกลางเนี่ยจะมีฝนเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนตีหนึ่งจะเห็นว่ามีฝนหนาแน่นทางประเทศลาวไทยโดยเฉพาะภาคเหนืออีสานบนเนี่ยเนื่องจากอิทธิพลของตัวคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกซึ่งมันลู่เข้าหากันสีเหลืองๆตรงนี้นะจนเกิดการกระตุ้นเหนี่ยวนำให้ยกตัว แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเจ็ดโมงเช้าก็จะมีฝนทางลาวทางเมียนมาแล้วก็ภาคเหนือตะเข็บไทยลาว นะครับแล้วก็ทางอีสานด้านตะวันออกแถวอุบลอะไรเงี้ยแล้วก็รอยต่อระหว่าง ลาวกับกัมพูชาตรงนี้รวมทั้งภาคตะวันออกซึ่งเป็นด้านรับลมมรสุมก็ยังพัดอยู่นะครับ แต่ว่าทางอันดามันนี่มีหัวเกาะสุมาตราก็ทำให้มีฝนน้อยกว่าในภาคตะวันออกบ้านเรา อันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมช่วงบ่ายก็จะมีฝนตะเข็บไทยเมียนมาตะเข็บไทยลาวและภาคตะวันออกด้านรับลมแล้วก็ ภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมในช่วงค่ำก็จะมีฝนทางภาคเหนือภาคอีสานตรงนี้นะครับภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกเริ่มมีลมมรสุมปะทะเข้ามา แต่ฝนส่วนใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อบ้านเราเนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเห็นไหมฮะ ซึ่งเป็นตัวปั้นเมฆก็คือมันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการยกตัวก็จะมีฝนเยอะ โดยเฉพาะทางอีสานด้านตะวันออกที่ติดกับลาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ในลาว ต่อมาในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมในช่วงตีหนึ่งก็จะเห็นว่าฝนนี่ตกทางภาคเหนือตะเข็บไทยลาวนะฮะตะเข็บไทยลาวทางภาคอีสานเป็นหลักเนื่องจากคลื่นกระแสลมเหลืองๆเห็นไหมมันจะพัดเหมือนคลื่น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการยกตัวของอากาศชื้นที่มีลมมรสุมพัดเข้ามาตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ยี่สิบแปดกรกฎาคมตอนเจ็ดโมงเช้าก็มีฝนทางภาคเหนือติดกับลาวภาคเหนือติดกับกัมเอ่อเมียนมาแล้วก็อีสานติดกับลาวตรงนี้แล้วก็ด้านรับลมมรสุมภาคตะวันออก แล้วก็ชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีปานกลางนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบแปด กรกฎาคมช่วงบ่ายก็จะมีฝนภาคเหนืออีสานบน แล้วก็ตะเข็บไทยเมียนมาแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบแปด กรกฎาคมในช่วงทุ่มหนึ่งก็จะมีฝนทั้งภาคเหนือตะเข็บไทยลาวภาคกลางพอจะมีบ้าง แล้วก็ชายฝั่งของเอ่อเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีเล็กน้อยภาคตะวันออกเป็นปานกลางปลายแหลมยวนก็ปานกลางปานกลางคือมีฝนตกแบบไม่มีฟ้าคะนองเป็นฝนดีงามอะไรเงี้ยปริมาณฝนมีตกตกหยุดหยุดนะครับ ต่อมาตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า ฝนก็จะเกิดตะเข็บไทยลาวแถวบึงกาฬนครพนมสกลนครอะไรเงี้ยตรงนี้นะฮะแล้วก็ภาคเหนือก็เป็นปานกลางมีหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเล็กน้อยนะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมในช่วงเช้าก็มีฝนตะเข็บไทยลาวแล้วก็ตะเข็บไทยเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกไปแหลมยวนนะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมช่วงบ่ายก็มีฝนตกทางอันดามันชายฝั่งเมียนมาเป็นหลักภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็เริ่มเยอะขึ้นภาคตะวันออกก็ปานกลางไปแหลมยวนก็ปานกลางตะเข็บไทยลาวก็มีปานกลางมี หนักบางแห่งเป็นสีม่วงๆตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตะวันทุ่มหนึ่งก็จะมีฝนทั้งแนวของชายฝั่งของอันดามันโดยเฉพาะเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกภาคแล้วก็มีภาคกลาง รวมทั้งภาคเหนือแล้วก็ตะเข็บไทยลาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็ตีหนึ่งของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมก็จะมีฝนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ตะเข็บไทยลาวตรงนี้นะครับ ต่อมาในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมในช่วงเช้าก็จะมีฝนในอันดามันลมมรสุมยังพัดต่อเนื่องนะครับแต่ว่ามีการเฉือนกันอยู่ในทะเลเพราะมีความชื้นสูงพอชายฝั่งก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะฮะแต่หนักๆอยู่แถวพังงานะครับระนองก็ปานกลางแล้วก็ในอ่าวไทยภาคภาคตะวันออกไปแหลมยวนนะฮะแล้วก็ในประเทศลาวตอนล่างๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็วันที่ สามสิบ ตอนบ่าย สิบสามนาฬิกาชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกตรงนี้นะฮะแล้วก็ ประเทศลาวบ้านเราก็จะมีเมฆครึ้มๆฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายพอช่วงค่ำนี่ก็จะเริ่มมีฝนบ้างนะครับก็อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางตะเข็บไทยเมียนมาแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกแล้วก็ ตะเข็บไทยลาวโดยเฉพาะทางด้านอุบลราชธานีก็จะฝนค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็ตีหนึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็ตะเข็บไทยลาวด้านบนแล้วก็ตะเข็บไทยเมียนมามีบ้างเล็กน้อยภาคตะวันออกอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมตอน เจ็ดโมงเช้าก็มีฝนทางอันดามันชายฝั่งเมียนมานะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกนะครับ ส่วนบ่ายๆวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีฝนในอันดามันชายฝั่งเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกช่องแคบมะละกาภาคตะวันออกนอกนั้นก็เมฆครึ้มๆมีฝนเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตอนค่ำนะสามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีฝนทางภาคตะวันออกภาคกลาง แล้วก็อีสานบางพื้นที่ฝนตกเล็กๆน้อยๆตกตกหยุดๆนะครับลักษณะลมพัดไม่ค่อยแรง ต่อมาวันที่เอ็ดหนึ่งนะฮะหนึ่งสิงหาตอนตีหนึ่งก็จะมีฝนตะเข็บไทยลาวแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็ชายฝั่งเมียนมา แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหานะครับหนึ่งสิงหา ตอนเจ็ดโมงเช้าก็มีฝนตรงชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงอ่าวไทยไปแถวภาคตะวันออกเป็นเล็กน้อยนะนอกนั้นก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ต่อมาวันที่หนึ่งสิงหาตอนประมาณบ่ายๆก็จะมีฝนตลอดแนวประเทศเมียนมาเป็นลักษณะปานกลางเล็กน้อยถึงปานกลางภาคตะวันออกก็เช่นกันตะเข็บไทยลาวก็เล็กน้อย แต่พอตอนคืนก็ทุ่มหนึ่ง สิบเก้านาฬิกาของวันที่หนึ่ง ก็จะมีฝนทางเมียนมาลาวแล้วก็ทางภาคเหนืออีสานบนภาคกลางก็ดีขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นฝนปานกลางมีหนักบางแห่ง ต่อมาช่วงตีหนึ่งของวันที่สองสิงหาก็จะมีฝนตะเข็บไทยลาวนอกนั้นก็จะฝนไม่ค่อยมีเพราะลมพัดเบา ลมมรสุมยังมีนะฮะแต่ตัวปั้นเมฆคือลมมีความชื้นความชื้นมี แต่ลักษณะของการยกตัวจะมีน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็สองสิงหาช่วงเช้าก็มีฝนตรงด้านตะวันตกของหัวเกาะสุมาตรานะช่องแคบมาลากาแล้วก็อ่าวไทยเนี่ยตอนนี้ฝนจะลงว่างๆไปวันที่สอง ต่อมาช่วงบ่ายของวันที่สองนะครับ สิงหาก็จะมีฝนทางอันดามันด้านรับลมมาช่องแคบมาลากาหัวเกาะสุมาตรานอกนั้นก็จะมีเมฆครึ้มๆ ฝนเล็กน้อยเป็นแห่งๆแต่พอตอนค่ำของวันที่สอง สิงหา ก็จะมีฝนอยู่ทางภาคกลางภาคใต้นะฮะในกัมพูชาในตะเข็บไทยกัมพูชาอะไรเงี้ยมีฝนเล็กๆเมฆครึ้มๆนะครับ แล้วก็ตอนประมาณตีหนึ่งนะฮะของวันที่สาม สิงหาฝนก็ตะเข็บไทยลาวเหมือนเดิมภาคเหนือมีบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนอกนั้นก็มีฝนฝอยๆหรือว่าลักษณะเมฆครึ้มๆอันนี้ก็วันที่สามสิงหาช่วงเจ็ดโมงเช้าฝนแทบจะไม่มีเพราะอากาศเริ่มนิ่งแหละนะครับลมพัดเบาเนี่ยดูจากภาพซ้ายมือว่าเหลืองๆนี่ลมพัดแรงเนี่ยอยู่ด้านล่าง ประเทศไทยตอนบนเนี่ยลมขีดเล็กๆก็คือพัดเบาการยกตัวการเสียดสีที่ยกตัวก็มีน้อยนะครับ ต่อมาในวันที่สามสิงหาในช่วงประมาณบ่ายๆก็มีเมฆครึ้มๆมีฝนละอองโปรยๆช่องแคบมะละกาก็มีฝนปานกลาง ต่อมาวันที่สาม สิงหาในช่วงค่ำก็จะมีฝนนะฮะก็จะมีฝนในภาคเหนือภาคกลางเป็นปานกลางอีสานก็มีฝนเล็กน้อยนะครับภาคใต้ก็ฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนวันที่สี่นะฮะสี่สิงหาช่วงประมาณตีหนึ่งก็มีฝนหัวเกาะสุมาตราช่องแคบมะละกา ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกมีบ้างเล็กน้อยนอกนั้นฝนไม่มี ต่อมาวันที่สี่สิงหาตอนเจ็ดโมงเช้าฝนอยู่ในอันดามันนะซึ่งเป็นภาพสุดท้ายของการพยากรณ์ สิบวันข้างหน้านะครับตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่สี่สิงหาจะเห็นว่าเราจะมีพื้นที่ฝนตกน้อยลงเราเป็นฤดูฝนเนี่ยไม่ใช่ฝนตกหนักทุกวันนะมันก็จะมีหนักเบาขึ้นอยู่กับอิทธิพลของลม แต่การที่มีฝนน้อยในช่วงนี้ก็เนื่องจากว่ามีพายุเกิดในแนวร่องแล้วร่องก็ถูกแยกย้ายกันไปหมายความว่า หย่อมโลก็คือที่อยู่ในอ่าวเบงกอลก็เข้าพม่าเข้าทางอินเดียอะไรเงี้ยนะฮะหย่อมโลหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทาง ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยก็ขึ้นไปทางญี่ปุ่นหรือว่าในแปซิฟิกอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่ามันมีการแย่งความชื้นกันคือถ้าผมเคยบอกเสมอว่าถ้ามีพายุเยอะๆเนี่ยบ้านเราจะแล้งนะฮะเพราะว่าลักษณะการแย่งความชื้นทำให้ ลักษณะตัวสร้างเมฆนะครับมันก็จะถูกแบ่งปันไปยังพื้นที่อื่นๆนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวฝนจะเยอะขึ้นก็คือในช่วงตั้งแต่เดือน สิงหากันยาซึ่งตอนนี้ยังไม่ สิงหานะเรายังอยู่ในช่วงวันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าอันนี้วันที่สี่อาจจะยังมีฝนน้อยอยู่ พอประมาณปลายกลางๆแล้วค่อยไปทางปลายเนี่ยฝนจะเริ่มเยอะมากขึ้นเพราะว่าตัวพายุเมื่อมันสลายตัวแนวร่องก็จะดีดลงมา ก็จะมาพาดผ่านประเทศไทยตอนบนแล้วก็ค่อยสไลด์ลงมาตามเขาเรียกว่าตามช่วงเวลาของดวงอาทิตย์นะฮะที่เอียงเข้าหาหรือว่าตั้งฉากกับแนว แนวของพื้นที่ประเทศไทยในช่วง ขากลับก็คือจะเวลาล่องมันพาดผ่านลงจากบนลงล่างเนี่ยมันเหมือนกับมันจะเข้าสู่ ในฤดูหนาวจะมาในช่วงกลางเดือนตุลาใช่ไหมฮะกลางเดือนตุลาสิบสี่มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาก็จะล่องก็จะลงมาข้างล่างข้างบนก็จะห่างจากดวงอาทิตย์ก็จะกลายเป็นฤดูหนาวนึกออกใช่ไหมฮะ นั่นแหละเป็นสาเหตุทำให้ลักษณะของ ฝนจะมาอยู่ทางภาคใต้ นะครับซึ่งช่วงนั้นก็จะมีลักษณะการดันของความกดอากาศสูงซึ่งจะ มาช้อนหรือว่ามายกอากาศที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งมันมักจะสร้างพายุในทะเลจีนใต้ได้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาบอกกล่าวกันเพื่อให้ทุกคนเข้าใจในบริบทของธรรมชาติว่า มันไม่ได้แบบ เยอะแยะจนแบบเป็นร้อยร้อยลูกซึ่งตอนนี้มันก็สามารถนับได้ไม่ถึงนะครับมันมีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของการเกิดลักษณะของการสร้างเมฆสร้างฝนสร้างหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะแยะจนไม่สามารถควบคุมได้อะไรเงี้ยนะครับ พอยิ่งเข้าสู่ equator หรือศูนย์สูตรเนี่ย แรงเหวี่ยงของโลกน้อยลงการสปินตัวหรือการหมุนวนที่จะยกตัวเป็นพายุใหญ่เนี่ยมีน้อยกว่านะครับ ดังนั้นการที่จะ เกิดพายุในละติจูดต่ำเนี่ยมีน้อยลงทุกทีนะครับแต่ว่าในพื้นที่ละติจูดสูงเมื่อโลกร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในละติจูดสูงก็จะทำให้เกิด พลังในการสร้างเมฆฝนมากกว่าในเขตในเขตร้อนนะฮะในเขตร้อนมันมีฝนประจำอยู่แล้ว แต่ว่าลักษณะฝนหนักซึ่งจากการสปินของตัวอากาศที่จะทำให้เกิดลักษณะพายุใหญ่เนี่ยมันมักไม่ค่อยมีนะฮะนานๆที คือมันอาจจะมีบ้างในการกวัดแกว่งของโลกแต่ว่ามันไม่ได้มีประจำจนเราเห็นเป็นอาจินหรือว่าเห็นบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรายการกันนะฮะติดตามรายการกันนะ ก็ฝนมีตกมีหยุดนะครับตามสภาพแต่เราจะอธิบายตามข้อเท็จจริงว่าดังนั้นทุกคนก็จะได้รู้ว่าช่วงนี้มันฝนจะน้อยลงเพราะอาจารย์บอกน้อยลงเพราะว่าเนื่องจากว่าสาเหตุของการแย่งความชื้นไปอยู่ใน หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อื่นๆจากการขยับของร่องขึ้นไปแต่ในระยะเวลาต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีฝน ซึ่งเราจะ บอกกล่าวไว้เพื่อไม่ให้เกิดความประมาทในการใช้ชีวิตบางทีโอ้แล้งปีนี้ไม่มีอะไรพอมันตกหนักๆมาท่วมทีนี้เตรียมตัวไม่ทันนะฮะดังนั้นเราต้องอยู่ด้วยสติสมาธิและปัญญาจะเกิดแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้มัน ยี่สิบนาฬิกาสิบสามดึกแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปพักผ่อนนอนหลับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอวยพรก่อนจากกันสักนิดนึงนะครับวันนี้ยี่สิบห้าแล้วนะ เราจะเปิดภาพเมฆดาวเทียมนะครับเพื่อที่จะ อวยพร นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ ดลบันดาลให้แฟนคลับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบต่อๆไปรอบนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับสวัสดีครับผม